ในระหว่างนี้ท่านผู้ชม เห็นว่าคุณหนุ่มกรรชัยไปพร้อมกับกัน ฮะออกกันจอมพลัง
อ๋อค่ะ
นึกว่า กันตถาวร
กันตะ ค่ะ
บอยปกรณ์ไปด้วยเนี่ย
ไปด้วยค่ะ
ไปที่ปคบใช่ไหม เพจโหนกระแสเขากำลังสดอยู่ตอนนี้ไปตั้งแต่9 โมงแล้วเนี่ย เห็นว่ามีไฮไลท์นำเสนอไปคือเคสที่1ป้าพิการถูกเอาภาพไปใช้ว่าประสบความสำเร็จทั้งที่ขายไม่ได้สักชิ้น2
ภรรยานักการเมือง หลังจากครอบครัวรู้ว่าหลงเข้าไปในเครือข่ายนี้ ครอบครัวแตกสลาย ปัจจุบันอยู่เพียงลำพัง
อีกเคสหนึ่ง
ดาราสองคนค่ะรับไม่ได้กับคำว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ จึงหยุด ปัจจุบันเนี่ยไปขอเงินคืนแต่เงียบ
หมายความว่าคุณกรรชัยกับคุณกันจอมพลังกับคุณบอยปกรณ์นำผู้เสียหาย3เรื่องนี้ ไปร้องทุกข์เพิ่มเติมที่เป็นไฮไลท์เนี่ย ดูสดสักนิดหนึ่งสิ
ท่านผบ.ตร.เองเนี่ยท่านบอกแล้วนะครับว่ายังไงสภ.ทุกที่เนี่ยนะฮะต้องรับแจ้งความนะครับถ้าไม่รับคุณโดน157นะฮะอันนี้ฝากถึงสภ.ทุกๆสภ.ด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าผู้เสียหายไปแจ้งปุ๊บแล้วก็ไม่รับเขาบอกไม่รู้เรื่องจะไปแจ้งที่กรุงเทพอันนี้ไม่ได้นะครับคือมันเป็นนโยบายนะครับ
ก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลมาว่า
อันนี้ผมขออนุญาตพูด เสริมในส่วนของพี่หนุ่มนิดนึงว่าเรื่องที่ว่าไม่มีคนกล้าออกมาแจ้งอันเนี้ยมันเป็นข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าคนที่ติดต่อเข้ามาทางผมมีหลายคนที่ถามผมในเรื่องนี้ว่าถ้าเขาแจ้งแล้วเขาจะเดือดร้อนไหมเขาจะโดนฟ้องกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็บอกจริงๆว่าอยากให้ทุกคนออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองยิ่งออกมาได้เยอะมันก็เป็นพลังที่ใหญ่ในการที่จะไปสู้กับตรงนี้ได้นะครับผมก็
คือก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลว่ามีคนไปข่มขู่เขามีแบ็คเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพี่หนุ่มได้รับข้อมูลตรงนี้
อยากให้ออกมา
อันนี้ผมขอตรงนี้ได้ไหม
โอเค
สำหรับตอนนี้นะครับผมฝากชาวบ้านที่ดูอยู่ใครที่มีข้อมูลนะครับว่ามีคนมาข่มขู่ท่านนะห้ามท่านไปแจ้งความหรือมีอะไรก็แล้วแต่ท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะลื้อไอ้คนที่ขู่ด้วยนะใครกล้าใครปากดีตอนนี้ข่มขู่ผู้เสียหายท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมลื้อด้วยนะครับนะแล้วก็ผมขอยืนยันพวกผมนะครับนะไม่ได้มาเป็นขบวนการไม่ได้รับเงินใครแล้วก็ไม่เรียกรับเงินใครด้วยของผมเคลียร์ไม่ได้นะครับผมยืนยันตรงนี้
นะครับ
มีอะไรอยากฝากบอกบอสพอหน่อยไหมคะ
เวลานี้นะครับนะผมอยากให้บอสทั้งหลายนะครับมีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยปกรณ์วันนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วเขากล้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากับประชาชนกล้าที่จะมาเจอหน้าชาวบ้านนะครับนะผมเห็นคลิปเลยนะผมนี่เป็นผู้บริหาร วันนี้ไงไกลมาเป็นลูกจ้างประชาสัมพันธ์นะใครที่พูดนะครับวันนี้ก็อยากให้มีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยปกรณ์นะครับนะนัดเจอได้โหนกระแสนัดเจอได้นะครับ
เจอที่อื่นก็ได้เจอที่อื่นก็ได้
มีอะไรบอกถึงบอสพอหน่อยไหมฮะ
ครับ
มีอะไรฝากบอกถึงบอสพอหน่อยไหมครับถ้าเขาดูอยู่
ก็ เราคงได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับก็ไม่ว่าจะทางด้านไหนก็ตามแต่คืออันดับแรกก็คือเห็นบอกว่าอยากจะมาออกโหนวันนี้ผมติดต่อไปแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ ก็วันนี้ถ้าจะมาได้ก็จะดีผมรออยู่นะผมรออยู่นะครับแล้วก็ คงจะต้องฝากถึงว่าอยากให้เยียวยาผู้เสียหายเป็นอันดับแรกนะครับทุกคนคงรู้อยู่แล้วล่ะฮะผ่านกฎหมายคุณคงบอกอยู่แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งมาบอกเลยครับว่าเอ้ยผมไม่ผิดผมถูกผมอยากให้คุณออกมามองของผู้เสียหายก่อน และที่สำคัญที่สุดผม ในฐานะที่ผมเองก็เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะครับผมคงต้องกราบเรียนแบบนี้ ผมเองเนี่ยก็มีน้องๆอย่างบอยหรืออย่างกันเองก็เป็นน้องๆนะที่อยู่ในวงการเดียวกันคนอยู่วงการเดียวกันเนี่ยผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า อันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรก็หยุดซะไม่ได้หมายถึงคุณกันนะหมายถึงคนอื่นๆที่กำลัง มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยากให้เช็คให้ดีๆการเป็นพรีเซนเตอร์คือการนำเสนอครับว่าสินค้านี้ดีสินค้านี้สุดยอดเลยนะครับเราคุณสามารถซื้อได้ที่นี่ที่นี่ แต่ไม่ได้หมายความว่ามาลงทุนกับสินค้านี้นะครับลงทุนกับสินค้านี้คุณจะได้ผลตอบแทนกลับไปอันนี้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ประเด็นไม่อยู่ที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่เป็นประเด็นอยู่ที่เจตนาครับว่าเจตนาเนี่ยคืออะไร หลักของกฎหมายอยู่ที่เจตนาก่อนฮะลองไปดูตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังถูกแจ้งข้อกล่าวหานะก็เป็นกำลังใจในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับแล้วก็ทำผิดว่าไปตามผิดเท่านั้นเองครับ
พี่หนุ่มพี่กันครับรบกวนนิดนึงเมื่อเช้ามีการ เปิดเผยคลิปเสียงปริศนาล่าสุดกับชายที่อ้างว่าเป็นบอสพอลกับเสียงปริศนาเสียงหนึ่งมีการเจรจาต่อรองว่า ถ้าเกิดว่าพอให้เนี่ย พอสามารถดีดนิ้วได้เลยขอแค่ดูแล ไม่ทราบว่าได้ฟังคลิปเสียงนี้หรือยังครับ
ยังเลยฮะ
ผมฟังแล้
พี่หนุ่ม
พี่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ว ก็รู้สึกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงคุณพอจริงหรือเปล่านะต้องบอกงี้ก่อนอันดับแรกก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเพราะวันนี้ เขาจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์จะผิดหรือจะถูกเนี่ยต้องรอศาลพิพากษาก่อนเราคงไปบอกไม่ได้ว่าเขาตอนนี้เขาเป็นคนผิดนะหรือเขาเป็นคนถูกเราพูดไม่ได้แต่ที่แน่วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาถูกกล่าวหาแล้วนะฮะตำรวจเองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอส่วนที่ว่าจะมีใครมาเคลียร์หรือเขาไปเคลียร์ใครหรือให้ใครมาเคลียร์ ก็ต้องบอกว่าผมก็เชื่อว่าคดีใหญ่ๆนะฮะที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายผมก็เห็นว่าไปเคลียร์มันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่า กระแสสังคมเนี่ยแหละครับประชาชนเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะฮะต่อให้เคลียร์ยังไงจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้ากระแสประชาชนแบบลุกขึ้นมาในการที่จะขอความเป็นธรรมผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ ไอ้เรื่องเคลียร์มันไม่ใช่ประเด็นแล้วสุดท้ายก็ต้องบอกด้วยบอกว่าไอ้ที่มาเคลียร์จะดีดนิ้วเนี่ยมึงไม่ใช่ธานอสครับทำไม่ได้
ถ้าเป็นคลิปเสียงที่ไม่ได้มีการตกแต่งหรือตัดต่อแต่อย่างใดอยากจะฝากไป
ท่านผู้ชม เรื่องคลิป เราก็ไม่สามารถยืนยันหรอก แต่เพจอีซอเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าเปิดคลิปเสียงซึ่ง ระบุว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่ง กับบิ๊กบอส ลักษณะ เหมือนกับอันนี้ก็ไม่รู้เท็จจริงประการใดนะแต่เพจเขาบอกว่ายังไงน้องไบรท์
จะให้ช่วยวิ่งเต้นคดีนี้ค่ะโดยเสนอจ่าย30 ล้านพร้อมกับค่าเลี้ยงดูอีกเดือนละแสนแลกกับการช่วยเปิดทางแล้วก็ให้ช่วยเคลียร์กับตำรวจยศใหญ่ที่มีอำนาจคนหนึ่ง
ทั้งนี้ทั้งนั้น
คือในคลิปเสียงเนี่ยค่ะแต่เดี๋ยวเราเปิดไหมคะหรือเราอ่านก่อน
อ่านดีกว่า
ในคลิปเสียงเนี่ยค่ะฝั่งที่บอกว่าเป็นนักการเมืองซึ่งไม่แน่ใจยังไม่ได้ยืนยันอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะคะฝั่งนี้จะพูดบอกว่า พี่กำลังจะบอกพอว่าพอต้องใหญ่กว่านี้และพอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ยกับที่พี่ไปดูแลคนพี่ดูแลมากกว่านี้ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้พอจะทำอะไรพอดีดนิ้วได้เลย
ขณะที่คุณสนทนาบอกว่า พี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
พี่ ใช่
แล้วก็เป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งซึ่งเพจระบุว่าเป็นนักการเมืองบอกว่าได้พี่รับปาก
ถ้ากรรมาธิการเรียกเดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่มีอะไรหรอก
ทั้งนี้ทั้งนั้นไหนฟังดูสิฟังสักหน่อย
ไม่พี่กำลังจะบอกพอว่า พอต้องใหญ่กว่านี้
ครับ
ต้องใหญ่กว่านี้แล้วแต่พอต้องดูแลพี่ดีกว่านี้ พอเข้าใจใช่ไหมพอให้พี่เดือนละแสนเนี่ย
ครับ
มันกับที่พี่ไปดูแลคนเนี่ย
ครับ
พี่ดูแลมากกว่านี้ ถ้าพอให้พี่มากกว่านี้ พอจะทำอะไร พอเด็ดดีดนิ้วได้เลย
พี่ช่วยผมเรื่องนี้ก่อน
พอเข้าใจใช่ไหม
ผมมาพึ่งบารมีพี่แล้วเนี่ยเออ
ได้เอาพี่รับปาก แต่พี่รับปากเลย เอาไว้ว่าพี่รับปาก
ครับ
ถ้ากรรมาธิการเรียกบอก เดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ
คือไม่มีอะไรหรอก
เราก็ไม่รู้ว่าใคร นี่เป็นประเด็นที่เมื่อสักครู่ที่นักข่าวไปถามคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนั่นแหละท่านผู้ชม